คนที่ขับรถมาเที่ยวเชียงใหม่ รู้หรือไม่ ถ้าเจอไฟแดงไม่จอดก็ได้ คนต่างจังหวัดเขาก็จะไม่รู้นะครับเขาก็จะจอดแช่อยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาจราจรในช่วงเทศกาลนะครับรถเยอะมากครับ เชื่อว่าหลายจังหวัดไม่มีไฟจราจรแบบนี้นะครับ สังเกตได้จาก ช่วงเทศกาลนะครับ มีรถต่างจังหวัดเข้ามาเยอะมากนะครับ และเวลาไฟสัญญาณ ไฟแบบนี้นะครับ เป็นสีแดงนะครับ เขาก็จะจอดรอจนมันเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งทำให้การจราจรติดขัดมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้รู้นะครับว่า เราควรจะจอดตอนไหน และตอนไหนไม่ควรจอดนะครับ สังเกตได้ว่าตรงจุดนี้นะครับ จะไม่มีทางแยกนะครับ นี่นะมีสัญญาณไฟแต่ไม่มีทางแยกนะครับ มีเฉพาะทางม้าลายนะครับ ไฟแดงแบบนี้นะครับเขาจะมีไว้ให้คนสำหรับ ที่จะข้ามทางม้าลายนะครับ มากดปุ่มนะครับ ถ้าไม่มีใครกดนะครับ มันก็จะไม่เป็นสีแดงนะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ตลอดนะครับ หลังจากกดแล้วนะครับ ประมาณ 15-20 วินาทีถึงจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ถ้าใครมาเจอแบบนี้นะครับ ให้ชะลอนะครับ ถ้ามีคนข้ามถนนนะครับ ให้คนข้ามเสร็จนะครับ ถ้าคนข้ามเสร็จแล้วนะครับ ไฟมันยังไม่เป็นสีเขียวนะครับ เราก็สามารถ ขับรถต่อไปได้เลยนะครับ แล้วจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่เรามา ขับรถมาแล้วมันเปลี่ยนเป็นสีแดงพอดีนะครับ แต่ว่าไม่มีคนข้ามเลยนะครับ จะมีอยู่กรณีนี้กรณีเดียวนะครับ ก็คือ คนเขากดจะข้ามนะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนใจนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับพอดีเขามากดนะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนใจนะครับเขาบอกโอ้ยไม่ข้ามดีกว่า เดินไปดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเดินไปนะครับ พอเรามาปุ๊บมันก็มาแดง พอดีกับช่วงที่เรามาพอดีนะครับ ถ้าเรามองดูแล้วว่าไม่มีคนข้ามถนนนะครับ เราก็สามารถขับต่อไปได้โดยที่สัญญาณไฟยังแดงอยู่นะครับ สัญญาณไฟแบบนี้นะครับ ที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ มีเยอะมากนะครับ มีโอยนับไม่ถ้วนนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่จุดนะครับ ทางอำเภอรอบนอกก็มีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าโรงเรียนหน้าโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีสำหรับให้คนข้ามถนนนะครับ นี่นะฮะถ้าเจอไฟแดงแบบนี้ไม่ต้องถ้าไม่มีคนข้ามหรือว่าคนข้ามเสร็จแล้วนะครับ มันยังแดงอยู่เราก็สามารถขับต่อไปได้นะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่อยู่เชียงใหม่มา นานพอสมควรนะครับ หรือว่า ท่านใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าผู้รู้นะครับ ว่าเราต้องจอดแช่ตลอดจนกว่ามันจะเขียวหรือไม่นะครับ สำหรับคนที่รู้เรื่องนี้แล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในเทศบาลเมืองเชียงใหม่นะครับ ถ้า มีคำตอบหรือว่าผมให้ข้อมูลผิดก็ เม้นมาบอกกันได้นะครับ อันนี้เป็นความ คิดเห็นส่วนตัวนะครับ ที่ผมอยู่มาจะ 20 ปีแล้วครับ 20 ปีปีนี้แล้วนะเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าเห็นถ้ามีคนข้าม เสร็จแล้วก็เขาก็ไปได้เลยนะครับ ยกเว้น ต่างคนต่างจังหวัดเขาก็จะไม่รู้นะครับเขาก็จะจอดแช่อยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาจราจรในช่วงเทศกาลนะครับรถเยอะมากครับ ครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันครับ